แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ 82 เป็นต้อกระจก แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมัน
ค่ะ
ก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล
อืม ค่ะ
ได้ผลดี อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะคือมันจะเกี่ยวกับว่า ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะ แต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะดีขึ้น
อืม
คือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับเป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับ หายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้
ค่ะ
ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะ คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะน้ำตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค